สวัสดีค่ะ วันนี้เราสั่งซื้อของจาก ลาซาด้า มานะคะ ค่ะนี่นะคะสองกล่องนี้ก็สามร้อยกว่านะคะ สามร้อยสิบเก้ามั้งจะไม่ผิดนะคะ นี่นะคะสองกล่องนะคะ อันนี้เราก็มาแกะกล่องดูนะคะว่าตรงปกตรงปกที่เราสั่งหรือเปล่านะคะ ค่ะนี่นะคะ เราก็จะใช้ แกะเลยนะคะ แกะง่ายๆเนาะ แกะงี้ไปเลยค่ะ เราตรงปกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราสองสองอย่างนะคะ มาใหม่ๆเลยค่ะเพิ่งมา สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยนะคะ อีเมลมาบอกนะคะ ว่าส่งวันนี้วันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำอยู่นะ ก็เลยมาอย่างรวดเร็วนะคะ นี่นะคะเราก็จะผ่ากลางนะคะอันแรกนะ ตรงปกไหมตรงปกไหม เราสั่งซื้อครีม สั่งซื้อครีมนะคะ ชอบ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ยานะคะ ผมร่วงนะคะจะลองใช้ดู เขาเราดูในเราดูในตัวอย่างลาซาด้ามานะคะ เราเปิดเข้าไปกันค่ะ เพราะมันบางทีเราก็คันศีรษะเราจะทดลองดูนะ นะคะ ราคาเขารวมกันหมดเลยนะคะเราสั่งมาเป็นเซ็ต ค่ะ นี่นะ ยา สองขวดนะคะ นี่นะคะสเปรย์ฉีดนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ โอ้ผมถ้าผมร่วงหรือคันศีรษะนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะเราจะทดลองใช้ดูว่าดีหรือขนาดไหนอันนี้ตรงปกตรงปกนะคะ วิธีเขาจะมีบอกค่ะ เอโทนิกนะคะลดการหลุดร่วงนะคะและบำรุงรากผมใหม่ให้แข็งแรงเราจะทดลองดูนะคะ นี่นะคะ ซื้อมาสองไอ้นี่เขาเขาให้สองขวดเลยนะคะเป็นเซตที่หนึ่งนะคะ อ่าเขาจะมี เราสั่งมานะคะ เราไม่ได้โฆษณาสินค้าให้ใครนะคะ เราสั่งของมาเราจะเอามาเช็คว่าของที่เราสั่งนั้นนะคะมันตรงปกไหมที่เราซื้อนะคะเราจะดูอีกอย่างหนึ่งนี่อันนี้นะคะเดี๋ยวสระผมแล้วก็ค่อย ชอบนะคะชอบการเอ่อพวกครีมหรือว่า พวก ฝ้าเฟอร์อะไรนี่นะคะชอบ ชอบชอบดูนะคะถ้าเป็นสินค้าพวกนี้นะเราก็จะชอบเข้าไปไปดูนะคะ ผู้หญิงเรามันก็รักสวยรักงามเนาะ แต่อย่าอย่าราคาแพงมากนะคะราคาแพงมากก็ ก็ไม่ไหวนะคะอันนี้จาก ลาซาด้า ก็ เอาซื้อหลายครั้งนะคะที่จาก ลาซาด้า นี่นะคะบาง บางอย่างใช้ดีมานะคะ ก็แบบ ไม่ต้องกลัวเรื่องเลยนะคะว่า มันจะ ไอ้นั่นอะว่าจะมีของที่ไม่ดีนะคะเพราะว่าผ่านจาก ลาซาด้า มาแล้วมันก็ดีมันดีหมดนะคะ ไม่ดีเราก็ บอกทาง ลาซาด้า ได้นะคะว่า เราก็ต้องเช็คนะคะอีเมลของเราเขาส่งอะไรมามั่งเนาะแต่ที่นี่อะที่คนที่บ้านก็เป็นลูกค้าประจำโอ้ซื้อมา บอกจำนวนเงินไม่ได้นะคะเพราะเราสั่งซื้อของบ่อยนะคะ นี่นะคะ เพราะไม่ได้ออกไปข้างนอกอ่ะนี่อันนี้อีกอีกชุดหนึ่งนะคะ เราสั่งซื้ออะไรเนาะ อ๋อสั่งซื้อแป้ง ชอบไปดูนะคะเปิดไปดูอันไหนชอบก็สั่งซื้อนะคะ อ่า สั่งดูดิ นี่ขาดอีกอย่างเดียวนะคะ เราสั่งซื้อเอ่อ ครีมนะคะ โกกผมนะคะอีกอย่างหนึ่งสงสัยจะสั่งส่งมาพรุ่งนี้แน่นอนเลยนะคะ อันนี้วันนี้ส่งมาสองอย่างนะคะ ก็ยังไม่หมดนะเพราะเรายังไม่ยังดูอีกเราดูของที่ ลาซาด้า นะคะเปิดไปดูนะคะ อันนี้เราเขาแกะมานะคะ เราจะลองใช้ดูนะคะ เราเป็นคนผิวขาวใช่ไหมก็ต้องใช้แป้งเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ข้อเลยก็นะคะลองลองใช้ดูนะคะเราไปดูคน ที่เขามีการใช้นะคะดี ราคาพอประมาณนะคะปานกลางนะคะ นี่ค่ะ ไม่แพงพอใช้ได้นะคะงบของคนที่มีเงินเดือนไม่สูงนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะคะดีนะคะ บางครั้งบางอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ยี่ห้อเนาะ ยี่ห้อดังๆมันก็แพงนะคะ ทุกชนิดนะคะนี่นะคะเราสั่งซื้อมานี่นะคะ เห็นไหมคะ อ่า ไอ้นี่ยานะคะ ฉีดในผมเวลาเราสระแล้วผมเราชอบร่วงใช่ไหม เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ นี่นะคะดูเมื่อวานดูดูเมื่อวานแล้วก็สั่งซื้อเลยนะคะ เพราะเราชอบคันศีรษะด้วยเนาะคันนะคะช่วงนี้จะคันเนาะเราก็สั่งแบบนี้เวลาสระผมก็ร่วงนะ แต่แต่ร่วงไม่มากแต่ว่าเราก็ป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมนี่ของที่เราสั่งซื้อนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะเดี๋ยวดูให้ให้มัน นี่ ชนิดว่าใหญ่โตใหญ่โตนะคะ นี่นะคะของเรานะคะ ไปทางด้านนี้เลยนะคะ สั่งไว้แล้วสองชนิดนะคะ ถือว่าไปไหนไม่ได้นะคะเวลาสั่งของดูนะคะเวลาเขามาส่งของนะคะ ก็จะเอาเป็นคนคอยจ่ายนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ลดลงนะคะจะได้เห็นชัดๆนะคะ สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จากลาซาด้านะคะสั่งของนะคะ สเปรย์ฉีดนะคะผมร่วงหรือว่าหลุด ปลูกผมด้วยนะคะคือตัวนี้นะคะคือตัวนี้นะคะอันนี้แป้งพับนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะคนผิวขาวนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะดูนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะแล้วก็สั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้าไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ